สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมพี่ อันนี้อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออิทธิพลครับ
อิทธิพลเนาะ
ครับ
ก็ขับขับรถกับบริษัทเน็ก <laughs> ด้านนี้พี่ด้านนี้เอานี่เอานี่ <laughs> เอออ่ะ ก็พี่อิทธิพลนะขับรถให้บริษัทเน็กเนาะ
ครับ
ผมสอบถามได้ดีความยากของการทำงานของพี่เอาเอาเฉพาะตัวพี่นะคิดว่าอะไรที่มันยากที่สุด
ง่วงนอนครับ
ถ้ามันไกลอะนะ
ครับผม
ถ้ามันไกลนี่ง่วงนอนนี่ของจริง
ครับ
วิธีแก้ปัญหาของพี่คือไง
นอนครับ
นอนอย่างเดียวเลยพอรู้สึกว่าแบบไม่ไหวไม่เสี่ยงเลยถูกไหม
ไม่เสี่ยงเลยครับ
เพราะว่ามัน ไอเรื่องการหลับในเนี่ย ไปล้อเล่นกับมันไม่ได้เลยนะ
ครับผม
เราเราคิดว่าเราไหวเราไหวเราไหวอย่างเงี้ย รู้ตัวอีกทีก็ นู่นแล้วนะ
ครับ
เออแล้วรถห้องเย็นเนี่ยด้วยความที่ว่ารถมันหนักอ่ะเวลาไปชนอะไรมันยิ่งหนักไปใหญ่เนาะ
ครับ
มันเหมือนมีแรงบดอัดอะเนาะ
ครับ
นานไหมพี่กว่าจะเข้าที่
ประมาณครึ่งเดือนครับสิบห้าวัน
ประมาณครึ่งเดือนเนาะ
ครับ
เหมือนกับว่าเราต้องเรียนรู้จากการทำงานจริงนะ
ใช่ครับ
รายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ตอนนี้
ประมาณหมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดนี่คือของพี่เป็นเคสที่ว่าเป็นพนักงานขับให้ให้ให้เขาอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับให้พี่ชาย
ให้พี่ชายอีกทีหนึ่งโอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปวันนี้ของเรานะครับผมทางเราเองก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะแนะนำติชมในส่วนต่างๆนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์เพื่อที่จะมาปรับปรุงในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบหรือคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปดีๆออกมาต่อไปนะครับแล้วคลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปที่ให้ความรู้หรือเตือนภัยเกี่ยวกับอะไรด้านโลจิสติกนั้นมาตามดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้แบงก์ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ